สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับกาฬสินธุ์ง่วนเชียงสาขาร้อยเอ็ดนะคะ ร้านขายรถมือสองเนาะวันนี้มาพบกับน้องทรายค่ะ
ใช่
แล้วก็น้อง
ไม่ค่ะ วันนี้เรามีรถเก๋งเข้าใหม่ สาม รุ่น สาม สไตล์มานำเสนอ จะมีรุ่นไหนบ้างนั้นตามเรามาดูได้เลยค่ะ คันแรกนะคะจะเป็น Toyota Yaris นะคะ ปี หกสี่ นะคะ ค่าขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น นะคะ คันนี้เรามีส่วนลดให้เท่าไหร่คะพี่ทราย
ห้าหมื่น บาทไปเลยค่ะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ทักมาหาเราสองคนนะคะ รับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท ผ่อนสบายๆเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเลยค่ะ
คันนี้นะคะเราแต่งล้อแม็กให้ฟรีเลยนะคะ เปลี่ยนยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ที่เก็บของด้านหลังนะคะกว้างมากขนาดหนูยังนั่งได้เลยค่ะ
เออ คันนี้นะคะเล็กกระทัดรัดมาพร้อมกับเลขไมล์เพียง สองหมื่น กว่ากิโลค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องเล่น ดี วี ดี เอ็ม พี สาม สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันต่อไปได้เลยค่ะ
สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น Toyota Yaris Ativ นะคะ ปี หกสิบสี่ เหมือนกัน ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น นะคะ
คันนี้นะคะ รับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่นบาทค่ะ
ห้าหมื่นบาท
คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นสบายๆเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเราไม่เคยกอไมล์ค่ะ คันนี้วิ่งเพียง สามหมื่น กว่ากิโลมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ รองรับ iOS แล้วก็ Android ค่ะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะ ด้านในกว้างเล็กกระทัดรัด ขับขี่ง่ายประหยัดน้ำมันค่ะ เรามาดูตัวเครื่องกันเลยค่ะ
สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เครื่องแท้เครื่องเดิมนะคะ ไม่เคยตัดต่อไม่เคยชนคานเดิมนะคะน็อตเดิมอะไรเดิมทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ซีซี นะคะ รับประกันเครื่องยนต์นานถึง หนึ่ง ปีเลยค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ คันนี้ราคาที่ ห้าแสนสี่หมื่น เท่านั้นค่ะ รับส่วนลดเท่าไหร่พี่ชาย
สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันสุดท้ายกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vios นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาตั้งขายหน้าร้านอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ รับส่วนลดสูงสุดเท่าไหร่คะน้องไม้
ห้าหมื่น บาทไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาค่ะ
คันนี้นะคะเราเปลี่ยนแม็กให้และพร้อมเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งหมดสี่เส้นเลยค่ะ
ด้านในกว้างนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ มาพร้อมกับไมล์แท้ไมล์เดิมไม่เคยกอไมล์เพียง แปดหมื่น กว่ากิโลค่ะ เครื่องเล่นวิทยุสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะ
คันนี้นะคะเป็นเครื่องแท้เครื่องเดิมเครื่อง หนึ่งจุดห้า และแท้เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ และประกันเครื่องยนต์นานถึง หนึ่ง ปี ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยชนน้ำท่วมเลยนะคะ รถทุกคันนะคะ เราแต่งให้ใช่ไหมพี่สาย
เราแต่งให้ค่ะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้น
พี่สายคะแล้วรถร้านเราออกง่ายไหมคะ
โอ้ง่ายมากค่ะน้องไม้เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ไม่ต้องใช้คนค้ำเนาะเรานะคะ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ค่ะ ฟรีต่อภาษีพรบให้ลูกค้าอีกหนึ่งปี และและประกันเครื่องยนต์ให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีค่ะ
แล้วส่วนลด ห้าหมื่น จริงไหมพี่สาย
จริงค่ะน้องไม้ร้านเรานะคะ รับส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทเลยค่ะ พร้อมส่งรถให้ลูกค้าฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ
แล้วถ้าอยากได้ทำไงคะพี่สาย
ถ้าอยากได้นะคะ โทรมาหาน้องไซที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ส ม หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด แปด ค่ะ
ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
คราวหน้านะคะ น้องทรายกับน้องไมค์จะพาไปชมรถคันไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ